จากที่เป็นเน็ตไอดอลสวยและรวยมาก จู่ๆเจ๊ทิพย์ก็กลายเป็นอาชญากร ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการตัวของทางการไทยและลาว เพราะเธอฉ้อโกงเงินของคนลาวจำนวนมาก มีเจ้าทุกข์ร่วม ห้าพัน คน ก่อนหนีข้ามแดนจากสปป.ลาว มายังฝั่งไทย ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน แล้วหายเข้ากลีบเมฆจนบัดนี้ยังไม่มีใครจับตัวเจ๊ทิพย์ได้เงินที่ถูกหอบหนีมาไทยเป็นเงินสามสกุลจำนวนมหาศาลได้แก่เงินกีบ สองหมื่น ล้านกีบ เงินไทย สี่ร้อย ล้านบาท และเงินดอลลาร์สหรัฐ สี่ ล้านเหรียญ เจ๊ทิพย์เป็นใครมาจากไหน พฤติกรรมเป็นอย่างไร ทีมงานถอนหมุดข่าวเข้าไปส่องดู เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอ เจ๊ทิพย์ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า หกหมื่นห้าพัน คน พบว่าเจ๊ทิพย์พรีเซนต์ตัวเองแบบจัดเต็มมาครบทั้งความสวยความรวย ซึ่งความสวยสมัยนี้มีเงินก็บันดาลได้หมด ไม่ว่าจะสาวฝั่งไทยหรือลาวส่วนความรวยก็แสดงผ่านร้านเพชรชื่อลายาของเธอ มีการโพสต์ขายอัญมณีแพงๆ รวมถึงทองคำแท่งเป็นกอง วันดีคืนดี เจ๊ทิพย์ก็โพสต์แสดงปรัชญาชีวิต สะท้อนให้คนเข้าใจว่าเป็นคนดีด้วย เช่น ถ้าเราใจสะอาดไม่มีอะไรหยุดเราได้ ถ้าใจไม่มุ่งมั่น ชีวิตก็พลิก ไม่ใช่แค่โพสต์เล่นๆ เจ๊ทิพย์ยังขยันช่วยเหลือคนจน จนได้ฉายาจากคนลาวว่าเจ๊ทิพย์ใจบุญเครื่องมือขายของที่ทรงประสิทธิภาพของเจ๊ทิพย์ก็ไม่ต่างจากแม่ค้าออนไลน์ไทย คือการไลฟ์สดขายของ แต่ธุรกิจของเจ๊ทิพย์ไม่ได้มีแค่ร้านเพชร ตัวทำเงินจริงๆ คือรับฝากเงินให้ผลตอบแทนดอกเบี้ยสูงลิบถึงร้อยละสามสิบต่อเดือน ซึ่งเจ๊ทิพย์วางเงื่อนไขแยบยลว่า หากใครอยากได้ดอกสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องฝากเงินขั้นต่ำกับเธอที่ ห้าสิบ ล้านกีบเมื่อกระบวนการสร้างภาพมาจนถึงจุดที่ผู้ติดตามเกิดอุปทานหมู่ว่าเป็นคนน่าเชื่อถือ การล้วงเงินจากกระเป๋าเหยื่อย้ายมากระเป๋าตัวเองจึงง่ายดายไร้อุปสรรค คนลาวแห่ไปฝากเงินกับเจ๊ทิพย์ราวกับเจ๊ทิพย์เป็นนางฟ้ามาโปรด ทั้งที่จริงๆแล้วเจ๊ทิพย์กำลังเล่นกับความโลภของคนที่อยากรวยง่ายๆ ไม่ต้องทำงานทำการ ไม่เท่านั้นเจ๊ทิพย์ยังรับแทงหวย ซึ่งเธอก็มีชื่อเสียงข้ามโขงมาถึงฝั่งไทย มีสื่อไทยบางสำนักเกาะติดเธอในฐานะเศรษฐีนีลาวที่ถูกหวยรวยก้อนโตอย่างต่อเนื่องงวดละ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านกีบ โดยมีแอปขายหวยลาวชื่อว่าโซกไซพัสคอยประโคมข่าวการถูกหวยของเจ๊ทิพย์แบบรัวๆ การไลฟ์สดของเจ๊ทิพย์จึงขายควบคู่กันไป ทั้งขายเพชรขายทอง และทั้งขายหวย วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า โพสต์สุดท้ายของเจ๊ทิพย์ก็มาถึงเธอเป็นคนลาวที่ทำตัวเป็นขอมดำดินไม่มีใครติดต่อเธอได้อีกต่อไปเธอจากไปพร้อมเงินสามสกุลจำนวนมหาศาล เฟซบุ๊ก ที่เคย active ตลอดเวลาก็เงียบงันไปนับแต่นั้น ต่อมาวันที่ สามสิบ มิถุนายนผู้เสียหายที่เริ่มไหวตัวทันก็เข้าแจ้งความกับตำรวจเวียงจันทน์ระบุว่าถูกนางพรทิพย์ไซปัญญาหรือเจ๊ทิพย์อายุ สามสิบ ปีฉ้อโกงเงินฝากไปรวมแล้วมีผู้เสียหายรวม ห้าพัน คนหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาตีข่าวเปิดโปงเล่ร้ายของเจ๊ทิพย์ว่าแอปหวยลาวที่ออกข่าวยั่วกิเลสชาวบ้านอ้างว่าเจ๊ทิพย์ถูกหวยไม่เว้นแต่ละงวดนั้นแท้จริงแล้วเจ้าของแอปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นผัวชาวเวียดนามของเจ๊เองจากการตรวจสอบกับตม.ลาวที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนครเวียงจันทน์หนองคายพบว่าเจ๊ทิพย์กับผัวยวนหนีผ่านด่านดังกล่าวมายังฝั่งไทยตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาเบื้องลึกเบื้องหลังที่สื่อลาวไม่ได้บอกแต่สื่อไทยสืบรู้มาก็คือตำรวจลาวดูไม่ค่อยตื่นตัวกับการล่าสองผัวเมียคู่นี้เท่าใดนักขณะที่ตำรวจไทยเองผ่านมาหลายวันก็ยังจับตัวเจ๊จอมโกงไม่ได้เหมือนไม่ค่อยอยากแสดงฝีมือไม่อยากพลิกแผ่นดินล่าที่ผ่านมาก็เคยมีกรณีโกงแชร์วงเงินมหาศาลที่สปป.ลาวซึ่งตำรวจลาวมักจับได้ไล่ทันแต่รายนี้กลับต่างออกไปคนร้ายฉ้อโกงสำเร็จและหนีรอดได้ซะอย่างนั้น